เราไปดูกันต่อเลยค่ะครูเก๋ขอเสนอคำนี้เลย เพราะข้อสอบเจอบ่อยมากจดค่ะ Why don't แล้วอะไรต่อลูก Why not? Why don't why not what about Why don't why not what about What about how อะไรคะลูก How about if I were you? How about if I were you? If I were you จดเลยนะลูก นี่จ้ะ เป็นสำนวนแปลว่าแนะนำ Why don't why not what about Why don't why not what about อ่ะ How about if I were you แนะนำแนะนำแนะนำสมตุ๋ยจะเป็นคนพูดให้นะคะเด็กๆสู้ๆนะ เป็นกำลังใจน้องสมตุ๋ยด้วยนะคะเด็กๆทางบ้าน Why don't why not what about How about if I were you แนะนำแนะนำแนะนำปรบมือให้สมตุ๋ยสิคะ สมตุ๋ยน่ารักมากนะคะ พูดทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นสาระนะคะ Why don't ทำไมไม่ เช่น Why don't you read a book? ทำไมคุณไม่อ่านหนังสือ อ่านทั้งวันจำได้แต่หน้าเธอ พามพามหรือ Why not going to Pattaya เห็นไหมคะทำไมเธอไม่ไปพัทยา Hello welcome เห็นไหมลูกคำพวกนี้เป็นสำนวนหมดเลย แปลว่าอะไร เสนอแนะอ่ะครูเก๋ขอสอนในเรื่อง grammar ให้ด้วย Why don't you go เนี่ยอ่า subject verb แต่ why not ตามด้วย noun หรือ verb เติม ing ก็ได้ ต่อไป how about what about หลัง prepo ต้องตามด้วย noun หรือ verb เติม ing ค่ะอ่าจดลงไปเลยนะ อันนี้เป็นส่วนของ grammar ด้วยเผื่อออกนะคะ subject verb noun verb ing noun หรือ ing และตัวนี้เช่นเดียวกัน noun หรือ verb ing if I were you เป็น if clause แบบที่ สอง ไม่เป็นจริงในปัจจุบันค่ะ If I were a boy ถ้าฉันเป็นผู้ชาย แสดงว่าเราไม่ได้เป็น แต่เป็นการเปรียบเปยนั่นเองค่ะ โอเค ได้นะ เราไปดูกันต่อจ้ะ